อ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูปราณของอาชีพกระบี่กันนะครับ อ่าอันนี้ตอนนี้ บี ร้อยสิบหกแล้วแต่ว่าผมยังไม่รีปราณ อ่าเดี๋ยวเรามารีปราณกันนะครับ อ่าปราณกระบี่ อ่าอันนี้เริ่มแรกผมเอาไปอย่างนี้แต่ว่าเรามารีกันนะครับ ปึ้ม อ้าว ต้องลงก่อน อ่าโอเค เอ่อ พอพอขึ้นแล้วมันรีไม่ได้ใช่ไม่ได้ อ่ะ ทีนี้ปานเราจะอัพอะไรบ้างใช่ไหม ก็เริ่มจากอัพตัวนี้ก่อนเลยพลังโจมตี ตัวนี้ก็พลังโจมตีอัพไปเลย อ่า ปานกระบี่ทะลวงฟ้าเต็ม คลั่ง เต็ม อ่าเก้ากระบี่รวมหนึ่ง เต็ม คนกระบี่รวมหนึ่ง เต็ม หลบหลีกแทรกซึม เต็ม อ่า อันนี้ค่าคำกดในกดไว้หนึ่งก่อนนะครับ ส่วนปานป้องกันตัวในลดความเสียหายลงครึ่งหนึ่งกดไว้หนึ่งก่อน พลังป้องกันไว้หนึ่ง โสมเอาไว้หนึ่งเลือดไว้หนึ่ง สมานแผลเอาไว้หนึ่ง นะครับ หลบหลีกเอาไว้หนึ่ง อันนี้เต็ม อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่กันดูว่าเราจะอัพอะไรดีนะครับ เดี๋ยวสักครู่อ้าว เหาะเพลินเลยจุดเวลนะครับ เดี๋ยว จะได้ไม่เสียเวลานะครับก็เลย เดี๋ยวมารีด้วยปล่อยปล่อยเวลด้วยอ่ะอันนี้จุดเวลอยู่ตรงนี้ อ๋อมัน มันอันนี้ เขาเรียกอะไรวะ ระยะมันยังไม่ได้มันก็เลยไปลงลงจอดผิดจุดนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เรามาไล่ดูนะครับ อ่า ปานนี้เราไม่อัพ อ่าไม่อัพ อ่าต่อบุปผาเนี่ยจริงๆจะกดไว้หนึ่งก็ได้นะอันนี้กดไว้หนึ่ง ต่อบุปผาก็กดไว้หนึ่งได้นะครับมันโอกาสก็หกเปอร์เซ็นต์ที่จะดูด ดูดเขาเรียกอะไรดูดเลือดอ่ะแต่ว่ามันมันก็ดูดได้น้อย แต่ถามว่าอัพไปหนึ่ง point มันก็คุ้มนะ ผมจะอัพปราณแบบเน้นความคุ้มนิดนึง ไอตัวนี้เนี่ยคือจริงๆอ่ะช่วงแรกเราจะอัพเต็มก็ได้นะครับแต่ว่าช่วงหลังอ่ะเดี๋ยวพอตอนเซียนสี่อ่ะมันจะมีพวกปานลมข้างใช่ไหม อ่ามันจะทำให้หลอดข้างเราเนี่ย เด้งไวขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปานนี้หลังหลังจากเซียนสี่นะส่วนใหญ่เขาจะรีออกแล้วก็ อัพไว้แค่หนึ่งแต่ก่อนหน้าจะเซียนสี่เราอัพเต็มก็ได้นะครับ อ่าอันนี้แล้วแต่เราแต่อย่างผมเนี่ยผมมองว่ามันมีปานอื่นให้อัพ มันมีปานอื่นให้อัพอีกอีกหลายปานอยู่เพราะฉะนั้นผมก็อัพไปแค่หนึ่งเลย ก็คือซัดยาวเลยจะไว้แค่หนึ่งนะครับ อ่าส่วนปานหลบอันนี้ก็ดีอันนี้ก็อัพได้ อืมแต่เดี๋ยวผมจะดูว่าอันไหนคุ้มค่าที่สุดนะครับ อันนี้ปานหลบใช่ไหม อันนี้ดูดเลือดไม่จำเป็นอ่ามีปานนี้หนึ่งปานที่สามารถอัพได้เลย อ่ะอันนี้ทิ้งไปก่อน พลังป้องกันอย่างอ่ะอันนี้คือปานที่สองที่สามารถอัพได้อันนี้คือปานที่สาม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอัพอันนี้ก่อน แล้วจากนั้นก็จะเป็นเลือดตัวนี้ ปึ้ม เดี๋ยวพอเลือดตัวนี้เต็มปุ๊บเนี่ยผมจะมาอัพเลือดตัวนี้ อ่ะ พอมาอัพเลือดตัวนี้เสร็จเนี่ยก็คือหนึ่ง สอง แต่เดี๋ยวพอตอนหนึ่งร้อยยี่สิบมันจะมีกระบี่พระสุธาใช่ไหม พอหนึ่งร้อยยี่สิบปุ๊บ เราให้เราลัดคิวมาอัพกระบี่พระสุธาก่อน แล้วค่อยกลับไปอัพเลือดกับอันนี้ต่อนะครับ อ่า แล้วก็ทีนี้มันก็จะเป็นตามคลาสไปเรื่อยๆเลย อ่าเพราะว่าเดี๋ยวพอตอนเซียนเซียนสองร้อยยี่สิบเราก็ต้องอัพ อันนี้พอเซียนสามเราก็ต้องอัพพอเซียนสี่เราก็ต้องอัพลมข้างนะครับ ซึ่งไอเนี้ยมันเป็นตามคลาสอยู่แล้วเมื่ออัพคลาสเราก็มาอัพอันนี้อัพเซียนสองมามาอัพอันนี้เซียนสามมาอัพอันนี้เซียนสี่มาอัพนี้ส่วนอันที่เหลือ อันที่เหลือก็คือสมมติเราอัพเซียนสองปุ๊บเราอัพอันนี้เต็มใช่ไหมเราก็กลับมาอัพอันนี้กับอันนี้ ส่วนพอเซียนสามอัพเต็มปุ๊บถ้าอันนี้กับอันนี้ยังไม่เต็มก็กลับมาอัพก่อนอืมอ่ะเซียนสี่ก็เหมือนกัน พออัพปุ๊บอัพอัพลมข้างให้เต็มก่อนแล้วเราค่อยกลับมาดูเลือดกับอันนี้แต่ถ้าสองอันนี้เต็มแล้วให้เรา มาดูในส่วนของหลบหลีก อ่ะหลบหลีก อาชีพกระบี่เนี่ย ค่าพื้นฐานหลบหลีกมันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นการอัพหลบหลีกเนี่ย มันจะส่งผลให้ตัวละครค่อนข้างเยอะจะมีอยู่สามอาชีพที่สมควรอัพปราณเทพท่องนะครับก็คือ มีกระบี่ มีนินจามีธนู ธนูรู้สึกมันจะเป็นมันจะมันมันจะมาอยู่ในปราณตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดนะ ส่วนนินจาเนี่ย ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องต้องต้องกลับไปดูผมไม่แน่ใจแต่ว่าปราณที่มันเป็นปราณหลบเนี่ย เออเดี๋ยวผมดูให้เลยดีกว่าแป๊บนึง อ่าผมไปดูของนินจามาแล้วคือนินจามันเป็นปานหลบเหมือนกันแต่มันจะเป็นปานหลบที่เวอร์ชันอัปเกรดก็คือมันจะหลบทั้ง การโจมตีธรรมดาแล้วก็หลบวิชาด้วยแต่ไออย่างอันเนี้ยมันคือหลบการโจมตีธรรมดาเท่านั้นมันจะมีผลกับ monster นะครับแต่ของนินจานะมันจะเป็นอีกขั้นหนึ่งก็คือมันจะหลบทั้ง โจมตีธรรมดาของ monster กับโจมตีวิชาจากผู้เล่นนะครับ อ่า ก็รู้สึกจะชื่อปานวายุท่องนภา ของของนินจานะ อ่าของกระบี่ก็คืออัพตรงนี้เต็มได้เลยของนินจาก็อัพวายุท่องนภาเต็มได้เลยอันนั้นก็คือสายหลบหลีกส่วนธนู ธนูมันจะต้องมาอัพตรงปานคาเซียนนะครับอ่าตรงปานคาเซียนปานเสริมคาเซียน ซึ่งของธนูเนี่ยก็อัพเต็มได้เหมือนกันเพราะว่า มัน มันเขาเขาเรียกอะไรนะ ค่าพื้นฐานในการหลบหลีกอะทั้งนินจาธนูกระบี่สามอาชีพเนี่ยค่าพื้นฐานเนี่ยมันค่อนข้างสูง อ่าไอปานหลบเนี่ยก็เลยจำเป็นมากๆถ้าเป็นของธนูรู้สึกจะเป็นเซียน อ่าเซียนกระบี่ไร้คมมะอืมเออกระบี่ไร้คมใช่ อ่ามันก็ต้องอัพ ส่วนกระบี่ก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้น อ่าอย่างที่ผมบอกก็คืออันนี้อัพตามคลาสเปลี่ยนคลาสปุ๊บอัพเลย หลังจากอัพ ตามคลาสเต็มแล้วเนี่ยให้เรามาดูที่เลือดอ่าหนึ่งสองเนี่ยสองอันนี้คือเลือด พอถัดจากเลือดเต็มปุ๊บให้มาที่หลบ อ่าถ้าถัดจากหลบเต็มแล้วให้มาที่ป้องกันนะครับอืมก็คือเรียงตามนี้เลย ตามคลาสมาเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองก็คือเป็นเลือด อันดับสามก็คือเป็นหลบอันดับสี่ก็คือเป็นป้องกันนะครับเรียงตามนี้ได้เลย ก็ประมาณนี้เดี๋ยวตัวบีก็จะเวลไปอีก เรื่อยๆนะครับเรื่อยไปเรื่อยๆตอนนี้มี อาจจะเล่น กำลังคิดว่าเดี๋ยวอยากจะเล่นดาบอยู่ อืมแต่เดี๋ยวผมดูอีกทีนึง เดี๋ยวผมดูอีกทีนึงว่าอ่ายังไงดีนะครับ แล้วก็มีเดี๋ยวนะรู้สึกจะมีมิโกะเดี๋ยวผมสลับไปแป๊บนึง อ่ะอันนี้คือมิโกะ มิโกะนี่เป็นตัวขายของนะครับอ่าตัวนี้มันตัวขายของแล้วก็ พอดีว่ามันมีพวกยาเนี่ยพวกยาอะไรต่างๆเนี่ยที่มันได้ฟรีอ่ะ อ่าที่มันแจกฟรีอ่ะอ่าพอมันแจกฟรีปุ๊บผมก็ เอาคงเอาโค้ดอะไรมานะครับเอ้ยเดี๋ยวทำไมตัวกระบี่มันกระโดดวะ <laughs> เดี๋ยว มันขี่มันขี่มังกรกระโดดอย่างนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปตัวบีแป๊บนึง อ๋อมันน่าจะบั๊กมันน่าจะบั๊ก มันน่าจะบั๊กก็คือจอหลักตีตามปกติแต่พอมาดูจอนี่เป็น เป็นกระโดดตี เออ อ่าดี อืมก็ประมาณนี้นะครับตัวบี อ่าแล้วเดี๋ยวกำลังคิดว่าเดี๋ยวอาจจะเล่นดาบ กระทวนอ่าไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อน แต่ตอนนี้ตัวนี้ก็คือตัวขายของนะครับตัวขายของพอดีผมเนี่ยหนึ่ง ไอ้กดกดเขาเรียกอะไรนะขยายขยายเงินเป็นแสน เอ็ม อ่ะเป็นตัวหลักในการขายของนะครับตัวนี้ แล้วก็มันมียาที่เหลือยาฟรีที่เหลือจาก ที่เรากดมาผมก็เลยเอามาเวลด้วยเพราะว่า เลเวลมันอยู่ใน rank เดียวกันนะครับ ซึ่งผมเอามาเวลเนี่ยมันจะมีจะมีมิโกะร้อยยี่สิบสามมันจะมีอ่า นี่ตัวหมออันนี้ก็ตัวขายของ อ่าหมอนี่เลเวลร้อยสิบเก้านะครับร้อยสิบเก้าหมอฮิวเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย อ่าอันนี้ก็ตัวขายของเหมือนกัน แล้วก็มีตัว บี ที่เล่นอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวพอ ตัวตัวมิโกะเนี่ยพอยามันหมด ยาน่าจะหมดหมดวันปิดปิดเซิร์ฟพอดีมั้ง อันนี้สิบห้าแล้วผมก็เลยซื้อมาสิบหก สิบเจ็ดก็คือกะให้เวลได้ถึงวันที่สิบเจ็ด ก็คือปิดเซิร์ฟปิดเซิร์ฟแล้วก็น่าจะไม่ไม่ไม่ได้ปล่อยต่อนะครับก็จะเอากลับไปขายของ เหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวอาจจะเล่นตัวอื่นขึ้นมาแทนก็กำลังคิดอยู่ระหว่างทวนกระดาบนะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้แหละมาอัปเดต ตัวกระบี่กันนิดนึงนะครับในเรื่องของการรีปลาร้อยสิบ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ